อ่าครับผม มื้อนี้เอางานจุดสองสองมาให้เบิ่งครับ อืม ขี้ดิน เป็นระบบดีดีดปลอกครับผม ดีดปลอก แบบ ใช้งานง่ายๆครับผม นะครับ อ่า ความยาวของลำกล้องก็ อยู่สิบหกนิ้วครับผม นะครับ เพราะว่าระบบดีดปลอกเราบ่ต้องเอายาวก็ได้ครับ นี่ครับผม อันนี้รมดำอย่างดีครับ รมดำ อ่า ถือว่าสวยงามครับผม อันนี้บ่ได้ยิงให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าบ่มีลูกครับ เพราะว่ายิง เมื่อกี้นี่มีอยู่สามนัดครับผม ลองเบิ่งแล้ว ได้การครับ ระบบลื่นๆครับผม ครับ ขึ้นมือเดียวได้สำบาย ถ้าบ่ยิงก็ แบบนี้ เอาไว้ถ้า ยิงเล่นหรือ เอาไว้ถ้าเฝ้าไร่เฝ้าสวนก็ <coughs> โอเคครับผม ใส่ละ นี่เด้ อ่า นี่ครับนี่ เนี่ยครับไข่ ที่ที่ผมเอาใส่ปืนลมครับ เนี่ยลำลำตัวเนี้ยครับที่ผมเอาใส่ปืนลม ยิงกับลูกสลักนะครับ แม่นดีเด้อครับผม แต่ว่ายิงกับลูกหัวดุมธรรมดานะบ่แม่นครับ เหมือนมันจะหลวม กลุ่มมันจากบานอยู่ครับ แต่ว่าใส่ลูกสลักก็โอเคครับผม ถือว่าใช้ได้ นี่ครับการแกะลายกับกากาครับผม ก็พอได้ใส่อยู่ครับผม แบบนี้ พอได้ยิงอยู่ ไก่ก็นิ่มๆ มีหูกับพินครับ นะครับ ภาพโดยรวม ย้อนแสงบ่เห็นเนาะ เดี๋ยว อ่า โอเค โอเคครับอันนี้ อ่า สวยงามครับผม รางจับกล้อง สิบเอ็ด มิลครับ อ่า งานเนียนๆ อ่า ครับผม โคตรเนียนเลยครับผม นี่ครับ นี่ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อครับผม ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆครับผม แบ่งปันความรู้ แบ่งปันประสบการณ์ครับผม อ่า โอเคครับ จบการรีวิวครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เฮามันสายลมครับ บ่แม่นสายดิน บ่ต้องไปสนใจดอกสายดินนี่ครับ ผมก็เลิกเล่นนะครับสายดิน แต่ก่อนก็เล่นอยู่ ลูกแพงครับผม ซื้อบ่ไหว ยิงเล่นหลาย <laughs> เล่นลมนะครับพี่ครับ ลูกถูกดี ยิงเล่นได้สบาย ปลอดภัยครับผม ปลอดภัย ปลอดภัยครับ ลม ยิงสูงๆตกลงมากอะลูกมันเบาครับผม อ่า ลูกกดนี่อันตรายครับผม ยิงสูงๆไกลๆแน่นี่ โอ้ เสี่ยง ถ้าน้ำบานเฮาน้ำทงไฮ่ทงนานี่ครับ ผู้เฒ่าไป หน้านี่ โอ้ อันตรายครับผม อ่าครับ ฝนก็กำลังสิตก โอ้ย พูดนะ มืดมาหมดแล้ว เสียดายอยู่ครับ ลำตัวนี้ก็ได้ อุตส่าห์ใส่ มันเข้ากับปืน ปืนลมเนาะครับ เข้ากับลูกสลักเนาะ แต่ว่าก็ธรรมดามันของเฮาครับผม อันนี้ตัดเด้อครับนี่ นะครับ ตัดเหลือสิบหกนิ้วครับผม จากยี่สิบสี่นิ้วครับผม ตัดเหลือสิบหกนิ้ว เพราะระบบดีดปอกครับผม ระบบดีดปอกบ่ต้องเอาเงาครับ แค่นี้ละพอ อ่าครับผม จบกัน เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าพู้นแล้วครับผม